ศูนย์วิทยบริการ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ศูนย์วิทยบริการตั้งอยู่ภายในอาคารบรรณราชนครินทร์ บริเวณชั้น สอง ถึงชั้น สี่ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด เป็นแหล่งจัดเก็บและให้บริการสารสนเทศในรูปแบบสื่อสิ่งพิมพ์และสื่อโสตทัศนวัสดุ ในทุกสาขาวิชาที่เปิดทำการเรียนการสอนและความรู้ทั่วไป เพื่อมุ่งสนับสนุนภารกิจของมหาวิทยาลัยราชภัฏ ได้แก่ การให้การศึกษา การทำงานวิจัย การทำงานวิชาการแก่สังคม การถ่ายทอดและพัฒนาเทคโนโลยี การทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมการผลิตและพัฒนาครู โดยอยู่ภายใต้ปรัชญา สารสนเทศทรงคุณค่า ศรัทธาในบริการ สืบสานการพัฒนา สหวิทยาและเทคโนโลยีการสืบค้น วิสัยทัศน์ พัฒนาศูนย์วิทยาบริการให้เป็นแหล่งบริการสารสนเทศที่ได้มาตรฐานสากล พันธกิจ จัดหาและบริการสารสนเทศวิชาการทุกประเภท เป็นแหล่งการเรียนรู้และการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง เป็นศูนย์กลางเครือข่ายสารสนเทศและฐานข้อมูลเพื่อการศึกษาและการทำวิจัยทั้งในสถาบันและท้องถิ่น ศูนย์วิทยาบริการจัดหมวดหมู่ทรัพยากรสารสนเทศแบบทศนิยมดิวอี้ คือแบ่งออกเป็น สิบ หมวดใหญ่ ซึ่งทรัพยากรสารสนเทศที่มีให้บริการในปัจจุบันมีประมาณ หนึ่งแสน รายการ ศูนย์วิทยาบริการเปิดทำการทุกวัน วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที วันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที งดให้บริการในวันหยุดนักขัตฤกษ์ วันหยุดมหาวิทยาลัย ขยายเวลาเปิดทำการช่วงสอบปลายภาค วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกา พื้นที่การให้บริการบริเวณชั้นสอง เมื่อผู้ใช้บริการเข้ามาในศูนย์วิทยาบริการ ให้ฝากของที่ล็อกเกอร์ และลงชื่อเข้าใช้บริการทุกครั้ง โดยการกรอกรหัสนักศึกษาที่จุดตรวจทางเข้าออก จุดบริการยืม คืน ผู้ใช้บริการยืมและคืนทรัพยากรสารสนเทศ และซีดี ที่จุดบริการยืม คืน บริการสืบค้นทรัพยากรสารสนเทศผ่านระบบ โอ แพ็ค จัดให้บริการแก่ผู้ใช้บริการไว้ให้บริการสืบค้นทรัพยากรสารสนเทศภายในศูนย์วิทยาบริการ บริการวารสารและสื่อสิ่งพิมพ์ต่อเนื่อง จัดให้บริการวารสาร นิตยสาร จุลสาร และหนังสือพิมพ์ มุมเด็กและเยาวชน เป็นมุมส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนรักในการอ่าน และได้เรียนรู้ในกิจกรรมที่จัดไว้ให้ เพื่อส่งเสริมให้เด็กมีนิสัยรักการอ่าน มุมคุณธรรม เป็นมุมส่งเสริมคุณธรรม ที่สร้างความร่วมมือกับศูนย์คุณธรรม เพื่อส่งเสริมให้ผู้ใช้บริการได้รับสารสนเทศเกี่ยวกับคุณธรรม และส่งเสริมให้นักศึกษาเป็นคนมีคุณธรรม มุมอาเซียน เป็นมุมส่งเสริมการเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรม และภาษาอาเซียน มุมแนะนำทรัพยากรใหม่ ส่งเสริมให้ผู้ใช้บริการเลือกใช้ทรัพยากรสารสนเทศที่น่าสนใจ น่าอ่าน และเป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้บริการ พื้นที่สำหรับนั่งอ่านและศึกษาค้นคว้า สำหรับนั่งอ่านและศึกษาค้นคว้า พื้นที่การให้บริการบริเวณชั้น สาม ให้บริการห้องสมุดกฎหมาย ศาลจำลอง สำหรับการเรียนการสอนของนักศึกษาสาขานิติศาสตร์ สื่อสิ่งพิมพ์ลักษณะพิเศษได้แก่ วิทยานิพนธ์ รายงานการวิจัย หนังสืออ้างอิง สิ่งพิมพ์รัฐบาล หนังสือเครือข่ายกฎหมายทางการศึกษา มีพื้นที่สำหรับนั่งอ่านแบบเดี่ยวและแบบกลุ่ม พร้อมทั้งพื้นที่สำหรับการเรียนรู้ นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ รวมทั้งมุมอีสานที่จัดให้ผู้ใช้บริการได้ผ่อนคลาย และเป็นมุมที่นั่งอ่านหนังสือที่เงียบอีกด้วย พื้นที่บริการในชั้น สี่ ให้บริการเครื่องคอมพิวเตอร์ใช้งานอินเทอร์เน็ต พิมพ์งาน และค้นคว้าหางานผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ซึ่งจัดให้ผู้ใช้บริการประมาณ หนึ่งร้อย เครื่อง บริการ iPad เป็นส่วนหนึ่งของโครงการห้องสมุดสร้างสุข ให้บริการศึกษาค้นคว้า อีบุ๊ก โดยได้รับการสนับสนุนเครื่องและแอปพลิเคชันจากบริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker จำกัด ห้องประชุมบรรณราชเธียเตอร์ เป็นห้องประชุมขนาดใหญ่ที่รองรับการประชุมและรองรับการเรียนการสอนกลุ่มใหญ่ โดยสามารถรองรับได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ห้อง ยู บี ซี บริการข่าวสารผ่านโทรทัศน์ ห้องจดหมายเหตุ อยู่ในระหว่างการพัฒนาและการเก็บรวบรวมข้อมูล เพื่อเตรียมให้บริการแก่ผู้ใช้บริการทั่วไป มีห้องสำหรับให้บริการห้องเรียนกลุ่ม ห้องประชุมกลุ่มย่อย ได้แก่ ห้องกันเกลา ห้องเดือนฉาย ห้องประชุมมณีเทวา ห้องประชุมทานตะวัน ห้องประชุมแสงอรุณ ห้องเรียนรวม ห้องสืบค้นกลุ่มสำหรับบุคลากรและอาจารย์ ซึ่งเป็นห้องประชุมกลุ่มย่อย ที่ผู้ใช้บริการสามารถรวมกลุ่มกัน สาม คนขึ้นไป ขอใช้บริการผ่านระบบการจองห้องแบบออนไลน์ หรือกรอกรายละเอียด การใช้ห้องที่จุดตรวจทางเข้าออก เพื่อขอใช้บริการห้องประชุมกลุ่มย่อย ศูนย์วิทยบริการ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด เป็นแหล่งรวบรวมทรัพยากรสารสนเทศ ที่สนับสนุนการเรียนการสอน และสนับสนุนการส่งเสริมการทำวิจัยที่มีคุณภาพของคณาจารย์ นักวิจัย นักศึกษา และประชาชนทั่วไป